โอ้โห
ขาหนังเรื่องแรกของเราใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกรู้สึกขอบคุณแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะ
อืม
ที่แบบเลือกเลือกหนูมาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่า อย่างที่หนูหนูพูดตลอดเลยว่าหนูก็แบบใหม่ๆมาก ๆค่ะแล้วก็แบบฝีมือการแสดงอะไรอย่างงี้ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
อืม
แต่ก็ดีใจที่มีพี่ๆน่ารักที่ช่วยตลอดเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบเก่งมากพอรู้ว่าประกบกับพี่ชมพู่แล้วก็พี่ซันนี่
อืม
สุดๆค่ะใช่
อืม
ก็จะมีการเวิร์กช็อปหลายๆ รอบมาก ๆ ค่ะ แบบ อาจจะมีวันหนึงเวิร์กช็อปกับแม่ชมวันหนึงเวิร์กช็อปกับพี่ซันอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะแบบต้องแบบ break the ice อะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเป็น introvert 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 มา
โอ้
มามารวมตัวอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ไม่มีใครคุยกัน อืม
ก็เลยแบบมันจะมีฉากแบบ introvert like a setting เขาให้แบบ ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยต้องไปเรียนปลุกพ่อให้ได้ แต่พ่ออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ตื่น
อืม
เราต้องทำยังไง ก็คือต้องลากอย่างเงี้ย แล้วตัวหนูคือ หนูจะทำได้ไหมคะ
เออแล้วหนูทำได้ไหมตอนนั้น
แล้วหนูทำได้ไหม
ทำได้
เออ
เออการเล่นหนังในครั้งนี้มันเป็นการที่ฝันของเรามันมาไวกว่าที่คิดไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่ได้
อืม
expect expect อะไรเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย แก๊ป แล้วก็ถ่าย Long Live พร้อมกัน แล้วมันมันยากมากๆตรงที่พอ Long Live Love เราต้องตัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็ แก๊ป เรายังผมยาว ก็คือต้อง ต่อ hairpiece หรือว่าเออวันไหนถ่าย แก๊ป ตอนเช้าไป Long Live Love ตอนเย็น หรือว่า Long Live Love ตอนเช้า แก๊ป ตอนเย็นค่ะ
อืมมันต่างไหมในรูปแบบของซีรีส์และภาพยนตร์อย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าต่างค่ะ หนูรู้สึกว่าหนังอ่ะมันจะละเอียดกว่า
อืม อืม
มันจะโฟกัสที่สายตามากๆ คือมันจะภาพจอใหญ่ใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบ เล่นคมคมชัดมากๆค่ะ
อืมเออ
เนาะ
ไรกระดูกเออเออ
และกระดูก
อย่างซีนอารมณ์
อืมต่างต่างค่ะ
อืม
ต่างตรงที่คือมัน มันภาพยนตร์อ่ะคือแล้วบทอ่ะ
อ้าว ถามแล้ว
มันก็หนูรู้สึกว่าซีรีส์น่าจะเยอะกว่า
อืม
บทมันจะมันจะไม่ได้เยอะเท่าซีรีส์แล้วก็ในวันหนึ่ง breakdown ก็จะน้อยกว่าซีรีส์ค่ะ
เออจริงเรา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 คาดหวังให้แฟนๆชอบตัวนโมขนาดไหนกับกับเรื่องนี้
พี่ชมกับพี่ซันช่วย
หนูรู้สึกว่าทุกคนน่ะ คือในเรื่องเนี้ยมันจะ relate กับตัวละคร อันอันหนึ่งอะค่ะ เช่น คนนึงอาจจะพี่ทีม
ยอดโลก
พี่สติ
อ่า
คนหนึงเมตตา แล้วก็คนหนึงนะโม
อืม
มันแล้วแต่ว่ามุมมองของเราอะในเรื่องนั้นอะมันจะเป็นยังไง ใช่
อื ม
มันจะเอาตัวเองไป relate ได้แน่นอนค่ะ
เออคาดหวังไหมพอเป็นเรื่องแรกคาดหวังจะทำรายได้แบบถล่มทลายเลยไหมฮะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
<laughs>
ใช่ ก็อยากชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
อ่ามาล่าสุดเห็นเหมือนมีสื่อทางสื่ออินเตอร์ทาง
เออ
เกาหลี
เกาหลีเอาข่าวเรากับ
พี่ปี
ฟรีนอ่าไปลง
ค่ะ
อืม
ด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
แฟนคลับบอกเหมือนโกอินเตอร์ไป ท่าน
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ คือจริง ๆ หลังจากเออ GAP จบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมาก ๆ คือเราได้ไป World Tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
อืมเราพยายามเช็ค feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์ของพวกเรา
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งทั้งทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนเหมือนกันใช่ค่ะ คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นๆไหมฮะที่แบบ
หนูเห็นของเออฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็มีเออไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของเอออเมริกาก็ก็มีค่ะ
อืมจริงได้ได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาเขาก็จะพูดว่าเออ this is like a rising star coming นะคะ แบบน่าจับตามองเนี้ยก็คือขอบคุณขอบคุณค่ะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยว
ไปเจอแฟน
จะได้ไป World Tour แบบเรื่อยๆเลย
ไปไปแน่นอนค่ะ หนูจะไปถึงที่สุดเลย
เออหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
นู่น
World Tour ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศคะสำหรับของเรา
ค่ะ อืมกี่ประเทศแล้วนะ
ถึงยี่สิบ
สามสามสี่คือคือเรายังไปไม่ครบเลย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ประเทศที่ต้องไป เดี๋ยวจะวนกลับไปเอ่อฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ใช่ไปเหมือน feel encore นิด ๆ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อเวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ต่อ ๆ ค่ะ
อืมสิ้นเดือนนี้ไปไป
no no เอ่อสิ้นเดือนนี้ไปไปไทเปค่ะ
ไทเป
ไทเปค่ะ
แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเจอ inter fan
ดีใจดีใจมาก ๆ ค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขาแล้วเขาก็จะมา warm welcome สุด ๆ แล้วก็แบบเขาจะรอตั้งแต่ airport เลยนะคะ แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอ เพราะว่ามันก็ดึกมาก ๆ ตอนที่เราไปถึง แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยคือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยไหมฮะ
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ เอ่อ ตอนที่ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟัง ไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
น่ารัก
เออ
น่ารัก
อ่าแล้วส่วนใหญ่แบบว่าความฮอตมันไปไกลมากยอด
ๆยอด follow ไอจี
follow ไอ จี ของเราก็ทะยานสู่
หนึ่งจุดแปดล้าน
หนึ่งจุดแปดล้าน
หนึ่งจุด <laughs> ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็แบบคอยคอย support ในทุกๆ ทุก ๆ เรื่องเลยค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไป จริง ๆ ตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมาก ๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบ โอ้ you follower one million นะ คือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูดได้แล้วค่ะ
ยังจะแปดแสนที่เพิ่มมานี่เป็นจำนวนประมาณกี่กี่เดือน
กี่เดือน
อะไรนะคะ
แปดแสนคนที่
ระยะเวลา
โหแป๊บแป๊บเดียว
เพิ่มเข้ามา
แป๊บเลย
เลยค่ะ ใช่สองสองสามเดือนมั้งคะ
อืม
ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ ไอ จี Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
อืม
ต่อไปเป็นสองล้านหวังไหม
อะไรนะคะ
ต่อไปเยอะขึ้นสองล้านสามล้านอะไรอย่างนี้ลูก
หวังสองล้านต่อไป
maybe maybe ต้องต้องรอดูค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราเราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบเกือบทุกคนเลยไหมคะ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน LINE Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน ไอ จี หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทาง เพราะหนูรู้สึกว่า อยากอยู่กันแบบครอบครัวแบบ safe zone ของกันและกันค่ะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะโอ้มันเยอะ
ตอนนี้เออพอมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ
อืม
ทุกอัน
ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast ไอ จี ใช่ไหมคะ มันจะแบบ ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นเห็นหมดเลยค่ะ
เดียวอ่ะ
เราจะมีช่องทางในการพูดคุยเป็นหลัก
ใช่ เหมือนอ่า LINE Square ก็จะเป็นของไทยเอ่อ broadcast ไอ จี ก็จะเป็นของ Interfan แล้วก็ Weibo ก็จะเป็นคนจีนค่ะ
โอเคเนาะครับ
ตรงกลางค่ะเบค เบคตรงกลางเลย
เอาค่อยๆหันมาลูก เสร็จแล้วค่อยขวามือนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มีนะ กล้องนะลูกหนึ่งสองสาม
เบคเอียงขวานิดนึงค่ะหมุนตัวนิดนึง
ขวาขวา
กล้องนี้ก็มีอีกรอบเบคจ๋าเบคเบคกล้องนี้